ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็สีมารีวิวงัวชุดเก่าแล้วครับพี่น้องครับสีมาเปิดแบงเล่หลังขึ้นกับไรพ่อแม่พี่น้องสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องครับเพื่อว่าการเสียเวลาเอาโคมแรกนี่ก่อนครับคนต่อมาหลายครับผมก็บ่ได้เปิดแพงเปิดหยังหรอกครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับแม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงอย่างที่ผมนำเรียนไปเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าเจ้าของเก่าก็บอกว่าทองแต่ว่าสาเหตุที่ผมไม่ได้ตรวจทองแม่นตรวจแล้วก็สิมาขายราคานี่คือเขาครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นเพิ่มทุนเจ้าของขึ้นไปอีก เอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับเปอร์เซ็นต์แม่ทองสูงครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ไทย ของเฮาเนี่ยครับผู้ใดหาเลี้ยง เอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยครับแม่สดๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไล่ยางมาครับไปลูกไป งัวเป็นเสียกเลยครับพี่น้องครับ สูงบ่หลายครับพี่น้องครับผู้ใดมาค้มสูงบอกพานได้เลยครับพี่น้องครับพอเป็นงัวสูงบ่หลายครับนี่ครับ สวนทรงดีครับพี่น้องครับ ลูกก็อายุห้าเดือนบวกหกเดือนครับพี่น้องครับ บ่เลี้ยง แม่เปอร์เซ็นต์ทองนี่คือว่า มันมีพออยู่ในหันครับพี่น้องครับ เราก็เจ้าของเก่าเพิ่งก็แจ้งมาว่างัวท้องเด้อไปตรวจท้องแต่ผมไม่ได้ตรวจครับพี่น้องครับที่ไม่ได้ตรวจก็อย่างที่น้ำเลี้ยนไปแหละครับพี่น้องครับเป็นตรวจแล้วก็สิมาเปิดแบ่งราคาเก่าเก่าครับพี่น้องครับมันก็สิการเป็นการเพิ่มเพิ่มทุนไปอีกครับพี่น้องครับ อันนี้ เปิดขายในราคาแม่ลูกเลยครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนี่ครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันหลายก็ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกันครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับนี่ครับเห็นว่าแม่ไทยกับใจลูกพ่อเมืองอยู่เด้ครับพี่น้องครับ นี่ครับก็สิว่าเพิ่นท้องนี่ นมเพิ่นลงไหมครับพี่น้องครับนมเพิ่นลงกับเส้นท้องเพิ่นเส้นท้องเพิ่นไอ้นี่ไหมครับพี่น้องครับเส้นท้องมันขึ้นครับพี่น้องครับ เห็นผู้เฒ่าโบราณกับว่างัวท้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นข้อสันนิษฐานเนาะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาดีก็ครับพี่น้องครับ นะครับนมนมเพิ่นขัดนมเพิ่นลงนะครับพี่น้องครับ ผมเห็นชัดๆครับบ่มีมองเมียดครับพี่น้องครับ นี่ครับแต่ว่าเป็นงัวบ่สูงหลายขอคนรับได้ขอคนอยากได้ไปเลี้ยงครับ นับวันก็ยิ่งศูนย์พันครับพี่น้องครับศูนย์พันมองไหนมองว่า คนส่วนใหญ่ก็เอาแม่ไทยไปพาเราพาเป็นพอบามันเนาะครับพี่น้องครับไทยก็เริ่มศูนย์ศูนย์พันไปครับพี่น้องครับนี่ครับไทยแท้ของเฮาไทยอีสานร้อยเอ็ดนี่ครับเชียงเชียงเป็นเชือกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับตามที่เบอร์ผมให้ไว้ครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง ชุดนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์เลมันครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองแม่ก็สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสองนี่ครับ ลูกเล่อายุสองเดือนเปอร์เซ็นต์ดีๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับแม่นี่ เอาไปเลยครับสองหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับ นี่ครับแม่สดๆครับพี่น้องครับ ลูกสาวชาโลเล่นี่ครับเปอร์เซ็นต์เล่ดีเลยครับพี่น้องครับ เล่สีเหลืองทองเฮานี่ครับพี่น้องครับ เป็นเสือกเป็นหลักถูกโตเลยครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองแม่นี่ครับสูงร้อยสามสิบบวกเป็นงัวลูกแรกเลยครับลูกกับซาโลเล่กันครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไล่ไปกันไปไปลูกไป ไปไปยังไป นี่ครับพี่น้องครับงัวเชียงเชียงนะครับ นะครับตัวลูกสาวเป็นตัว ตัวตัวตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่มีนมติงนะครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไปในราคาสองหมื่นสามพันบาทขึ้นครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับ วันนี้ ท่านใดอยากยกไปตั้งฝูงนะครับพี่น้องครับ ท่านใดอยากยกไปตั้งฝูงงัว แม่ลูกสามโคมครับแม่ลูกผู้หนึ่งโคมแม่ลูกเมียสองโคมครับพี่น้องครับ ผมคิดในราคา เอาไปในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเลยครับพี่น้องครับงัวหกตัวครับพี่น้องครับห้าหมื่นเจ็ดพันครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ถ้าแยกกับอย่างที่ผมนำเรียนไปเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ายกกะแค่ห้าหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับมองขายเลยครับพี่น้องครับ สนใจสียกสีแยกกะโทรมาครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิเมครับเด้อครับพี่น้องครับผมก็รีวิวมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดได้ไปคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับก็นี่ซื้อกับปรึกษากันคนในครอบครัว เห็นดีน้ำกันกับจ้องคอยซื้อเด้อครับพี่น้องครับมักก็ให้มักน้ำกันคนในครอบครัวมันจังบ่มีปัญหากันครับพี่น้องครับ นี่ครับคลิปเฮาบ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์รีวิวแบบ สดๆบทบ่มีครับพี่น้องครับมองดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมองบ่ดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเพื่อพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิป สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นไหมครับพี่น้องครับผมบ่อยากผูกบ่อยากโยงงัวไว้ครับพี่น้องครับถ้าผูกโยงไว้มัน คือจังมันงามเกินความเป็นจริงนี่ครับพี่น้องครับเว้ากันตามหลักหรอกครับพี่น้องครับปล่อยมันไปตามธรรมชาติจังซี่แหละครับพี่น้องครับ เพื่อมีผู้มักเพื่อมีผู้รับได้เนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมด้วยครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าทั้งคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับแต่บ่แม่น้องโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันโทษความสะใจนี่ทั้งคอก ขาดขาดทุนแน่นอนครับพี่น้องครับเกิดความเสียหายแน่นอนหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้ามักอีหลีก็จังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวน ฝากเข้ามาชมคลิปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเท่านั้นไหมครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ